สรุปปกฉลากสองปกรวมกัน ธรรมดาการกุศล แท้ ตรงเลขดัง ต้องที่นี่ สวัสดีครับคุณผู้ชมสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะฮะ ก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับก็กดติดตามนะฮะคำว่าติดตามด้านขวามือนะฮะใช้นิ้วจิ้มลงไปหายเป็นสีแดงนะฮะ จากนั้นก็กดไลค์ชูนิ้วโป้งขึ้น แล้วก็กดแชร์ แชร์ลงกลุ่มหรือแชร์ไปยังแพลตฟอร์มอื่นก็ได้นะฮะ แล้วก็เลื่อนไปนะครับทางด้านขวามือนะฮะ แล้วก็กดปุ่ม Super Thanks นะฮะคุณผู้ชม แล้วก็อย่าลืมนะฮะกดรูปกระดิ่ง เลื่อนขึ้นไปคำว่าทั้งหมดนะฮะเพื่อจะไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆจากหนูนะฮะหนูก็จะหาข่าวสารนะครับ มีแหล่งที่มาที่ไปนะฮะมีเหตุมีผลนะครับและน่าเชื่อถือมาฝากคุณผู้ชมนะครับ จากการศึกษายาวนานนะฮะจากปกฉลากนะคุณผู้ชม เอาละฮะเดี๋ยวผมจะมานะครับสรุปปกฉลากสองปกนี้นะฮะรวมกันนะฮะคุณผู้ชม ตามที่นะฮะคลิปวิดีโอก่อนนะฮะ ย้อนดูไปได้เลยนะฮะคุณผู้ชมได้นำเสนอเกี่ยวกับ คลิปวิดีโอแบบปกธรรมดานะฮะแล้วก็ปกการกุศลนะฮะคุณผู้ชม ก็ย้อนดูไป นะฮะ เดี๋ยวก่อนอื่นนะครับผมจะพามาทบทวนนะครับว่าปกฉลากของปกธรรมดานะครับจะไปเกี่ยวข้องกับอะไรนะก็คือ ไปเกี่ยวข้องนะครับเป็นประเพณีนะฮะคุณผู้ชม เป็นการแห่นะครับ นี่นะครับเป็นประเพณีนะฮะเหมือนกับรอบพระเจดีย์นะครับ จังหวัดนะครับนครศรีธรรมราชนะฮะคุณผู้ชม ปกแบบธรรมดานะฮะ ต่อมานะฮะจะมาดูในส่วนของปกการกุศลกันบ้างนะครับ สำหรับปกการกุศลนะครับก็จะไปเกี่ยวข้องนะครับนี่นะครับโครงการนะฮะ เกี่ยวกับเครื่องมือแพทย์นะฮะของเป็นโรงพยาบาลนะครับ นะครับตามนี้เลยนะฮะเดี๋ยวเราจะขยายในส่วนของ ที่นะครับได้เขียนลงนะฮะคุณผู้ชม เดี๋ยวก่อนอื่นนะครับเราไปทบทวนผลฉลากในงวดวันที่หนึ่งนะครับกุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบหกกันก่อนนะฮะเพื่อมาเปรียบเทียบนะฮะ ผลฉลากนะครับในงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะฮะรางวัลที่หนึ่งนะครับรางวัลละหกล้านบาทนะฮะ ก็ได้แก่หมายเลขนะครับตามนี้ก็คือสองเก้าเจ็ด สี่หนึ่งหนึ่งนะฮะต่อมานะฮะก็จะเป็นในส่วนของรางวัลเลขท้ายสองตัวนะครับรางวัลละ สองพัน บาทนะฮะก็ได้แก่หมายเลข เก้าสอง ต่อมานะฮะก็จะเป็นในส่วนของรางวัลเลขหน้าสามตัวมีอยู่ด้วยกันสองรางวัลรางวัลละ สี่พัน บาทนะฮะครั้งที่หนึ่ง ได้แก่หมายเลขหนึ่งแปดหนึ่งนะฮะ ต่อมานะฮะคุณผู้ชมก็จะเป็น อีกหนึ่งรางวัลนะฮะก็คือ เจ็ดแปดเก้านะฮะ ต้องขออภัยนะครับเมื่อกี้ภาพสั่นนะฮะ ต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของนะครับรางวัล สามตัวหลังนะฮะคุณผู้ชม รางวัลละ สี่พัน บาทนะฮะก็จะมี หมายเลขดังนี้ก็คือนะครับหนึ่ง ศูนย์หนึ่งแล้วก็หกหกสี่นะฮะคุณผู้ชม เอาละครับจากเรื่องราวของผลฉลากเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ สรุปปกฉลากกันต่อเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ขออนุญาตนะฮะเซตอุปกรณ์สักครู่หนึ่งนะฮะ เอาแบบเรียวๆกันไปเลยนะฮะคุณผู้ชม สรุปนะครับปกฉลากแบบ ธรรมดากันก่อนนะฮะ ที่ผมนะครับได้สรุปลงไปนะครับก็คือจากภาพนะครับ จะแบ่งนะครับเป็นนะครับเป็น บุคคลนะฮะ บุคคลจากภาพนะครับก็จะมีนะครับเป็น พี่ผู้ชายนะครับทั้งหมดสี่ท่านนะ ต่อมานะครับก็จะเป็น พี่ผู้หญิงนะครับทั้งหมดนะครับหนึ่งท่านนะฮะ ขออภัยด้วยนะครับภาพตัวหนังสืออาจจะเอียงนะครับเพราะว่ามัน นะครับไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะฮะ นี้นะครับแล้วผมก็จะจับคู่ดังนี้นะฮะ นะครับก็จับได้ดังนี้ก็คือหนึ่งอ่าสี่หนึ่ง แล้วก็หนึ่งสี่นะฮะ สถิตินะครับตัวเลขหลักหนึ่งนะครับมาตลอดเลยนะครับปีที่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะฮะ ต่อมานะครับเดี๋ยวมาดูในส่วนของนะครับเป็น สรุปนะครับปกฉลากการกุศลกันบ้างนะฮะ สรุปนะครับปกฉลากการกุศลนะครับ มัน จะมีนะครับในส่วนของนะฮะดังนี้นะครับจากภาพนะฮะ ก็คือนะครับเป็น ตึกนะฮะ ตึกก็หกนะฮะ แล้วก็ แยกออกมาในส่วนของเป็น ตึกสองนะครับมีด้วยกันอยู่สองตำแหน่งนะฮะ แล้วก็จะจับคู่ดังนี้นะฮะคุณผู้ชม หกสองนะฮะแล้วก็ สองหก นะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับแนวทางนะครับ สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ